คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม Fun Gaming ครับก็จะเจอ Fun Gaming ครับเข้าไปแล้วก็จะเจอเกมตีตุ่นนะครับเราเข้าไปดูในเกมตีตุ่นด้วยงบวันนี้ครับของผม สองพันห้าร้อย บาทจะนำพาไปได้อะไรบ้างนะครับไปดูกันครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ผมขอเริ่มที่ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับตุ้มแรกครับไปครับนี่ เปิดมาได้ดีครับตุ้มแรกมา สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถือว่าสวยนะครับ อ่าเอาครับไปครับไปดีครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับไปครับ ใช่ไหมอ่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วนะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ว่าไงครับ ไม่ได้ครับไปครับนี่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถือว่าเลี้ยงไปแบบนี้กำลังสวยนะครับ อ่า ถือว่าเลี้ยงไปกำลังสวยครับแบบนี้ เลี้ยงไปครับเนี่ยเลี้ยงไปครับ สามพันเก้าร้อย ขึ้นจะขึ้น สี่พัน ได้ไหมนะ อ้าวมาครับ หนึ่งพันห้าร้อย ไป ห้าพัน เลยนะลุ้น สี่พัน ไป ห้าพัน แล้วนะครับนะครับวันนี้ ไปหนึ่งเท่าตัวแล้วผมขอลดไปก่อนนะผมขอลดไปที่ห้าบาทก่อนนะไปหนึ่งเท่าตัวแล้วนะ ล่ะนี่ถือว่าตีซ้อมมือไปเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะดูดเรากลับคืนนะเราไม่ต้องการ ขึ้นที่ยอดเดิมนะยี่สิบห้าบาทต่อไม้นะเราลดมาแค่ ลดมาที่ห้าบาทครับเนี่ยลดมาที่ห้าบาทแล้วก็ยังเลี้ยงอยู่ได้นะ นะครับ ถ้าเราตีโดนโดนตามหญ้าเนี่ย ยอดเราไม่ลดนะเออยอดยอดเราไม่ลดนะ ยอดเรายอดเราไม่ลดนะ อ่าตีครับเนี่ยมันดูดไปแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมเชื่อผมยัง เชื่อผมยังครับ อ่าเชื่อผมหรือยังตามตาม step เลยนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะเหลือสี่พันหกแล้วนะเผลอแป๊บเดียวนะครับ อ่าเหลือเผลอแป๊บเดียวนะ เออน่ะเผลอแป๊บเดียวนะ เผลอแป๊บเดียวนะสี่พันหกแล้วนะ ไม่ขึ้นแล้วนะ จะขึ้นให้ไหมนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ย ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ อ่าสี่พันสี่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สี่พันสี่ เนี่ยไม่ขึ้นให้นะ โอ้โหนะไม่ขึ้นนะขอสิบบาทครับขอสิบบาทไปครับ ไฟว่าไงไฟ ไฟ โอ้โหไม่มาเลยนะครับ อ้าวมาหกร้อยครับตอนนี้ขึ้นมานิดนึงนะ จะดูดขึ้นมาได้ถึงห้าพันหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันนะ อ่าไปดูกันไปดูกัน นะครับ ควายว่าไงครับอ่าห้าร้อยสี่พันแปดนะครับ อ่าอยู่เท่านี้ก็หยุดได้ครับขอหยุดเท่านี้ดีกว่านะไม่ไปต่อแล้วนะครับ สี่พันแปด นี่ก็เท่ากับว่าบวกมานิดหน่อยนะครับ อ่า สองพันห้า สองพันห้า ก็เป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะบวกมาเท่าตัวหนึ่งนะครับเกือบเท่าตัวนะครับโอเคครับวันนี้มีทีเด็ดให้ดูกันไปแล้วติดตามกันด้วยนะครับกดถูกใจกด subscribe กันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปว่าทำยังไงถึงได้บวกนะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ